ผมเริ่มหนาวครับ อาจจะ <laughs> กลัวจะไปก่อน3 ทุ่มจังเลย ไงขอให้เจ้าพ่อสงกรานต์คุ้มครองทุกคนนะครับภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับเพราะทอแสงเงาไปเยอะนะครับ โอ้โหแล้วแสงสีส้มอีก โอเคครับยังไงมาดูด้วยตานะครับ ขอให้เจ้าพ่อสงกรานต์คุ้มครองนะครับ โอเคครับผมหยุดแล้ว อยู่ถนนคนเดินลพบุรี วันแรกของผมอะ ไม่ได้ออกมา2 ปี <laughs> โอเคครับ ออกมาก็มีถนนคนเดินเลยตลาดเปิดใหม่ลพบุรี โอเคครับยังไงมาดูเจ้าพ่อสมการนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ เห็นเลขแล้วซื้อหวยเลยนะครับ แต่ผมไม่เล่นหวย <laughs> หยุดแล้วครับ ขอให้องค์มุจลินคุ้มครองทุกคนนะครับ ดูดี พอพ่อสมการมีพญานาคติดไปด้วยแล้วดูดี <laughs> เห็นชัดๆเห็นลาย โอเคครับหยุดแล้วครับ